ดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่รักในการตกปลาทุกท่านนะครับและผู้ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอตกปลาของผมนะครับก็วันนี้ก็ ออกหมายครับออกหมายเหมือนเดิมครับแต่หาหมายมา เป็นหมายคลองนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ <laughs> ดูบรรยากาศครับเป็นคลองครับคลอง คลองคลองคลองเป็นหมายใหม่ครับขึ้นมาครับก็ขับรถมาเรื่อยๆก็ชวนมากับนายยอดครับก็ หมายนี้ก็ อ๋อผมก็ไว้มัดเบ็ดผมอยู่ โอเค ก็เนี่ยครับบรรยากาศหมายข้างบน ก็จะเป็นป่า <laughs> นะครับทางบนรถจอดอยู่ข้างบนนู่นครับ ก็จอดได้อยู่ก็โอเคครับ โอเคครับไปไปดูกันเลย คุณนะเม็ดอู้อู้อยู่ ดูกันเลยว่าวันนี้เราจะมีตัวให้เห็นหรือเปล่าเอ้า บ่บ่จักเหงื่อบ่ เหงื่อก็ยังเต็มอยู่ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า ก็วันนี้ก็ ตก สามจุดหก นะครับ ระยะ สามจุดหก ตกเป็น ไม้ตายนะครับไม้ตายแต่ก็วิ่ง ชิงหน้าก็ นิ้วหนึ่งฝ่ามือหนึ่ง ชิงหน้าฝ่ามือหนึ่ง ก็เป็นหมายใหม่ครับมาลองดู <laughs> ขี่รถมาเรื่อยๆนะครับกับน้าเขาก็เลย แวะดูเรื่อยๆว่ามันจะมียังไงบ้าง เนี่ยครับนั่งง่ายๆกันอย่างเงี้ยแหละ นั่งกันง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ มาถึงนี่ก็บ่ายสองแล้วขี่รถมาเรื่อยๆครับ <laughs> หาหมายตกปลาครับก็ขี่มาตามคลองเรื่อยๆมาเจอจุดนี้น้ำไม่ค่อยไหลครับ ปลาหมอปลาหมอ อึ๊บ ฮึดฮึดมาแล้วครับโอ้ยโอ้ยดูดูดู ว่าแล้วปลาหมอมาตัวแรก <laughs> ฮึบ ครับตัวแรกครับโอ้ยไซ ไซเป้งเลยครับ เหยื่อปลาหมอ <laughs> นะผมไปเอาสวิงไอ้กระชังกันนะครับ โอเคครับตัวแรกโอ้นายยอดกินลึกขนาดว่า เอาครับลุ้นต่อครับ ก็อย่างน้อยก็มีมาตัวแล้วครับเป็นปลาหมอตะกรับ หมอหมอโคหมอตะกรับไซไซเอ็มเอ็มอยู่ ก็มาลุ้นกันดูว่าจะมีสักตัวไหม ก็ของน้าครับปลาน่าจะยี่สกครับดึง ยังไม่เห็นตัวเลยดึงอู้เข้าป่าโน่นไปเลยครับ เอา นั่งง่ายๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวมีตัวเดี๋ยวให้ดูอีกทีครับ ไปแล้วครับหูยยังอยู่ตัวนั้นยังอยู่ ปลาอะไรไม่รู้ครับดึง ฮะ
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
ฮะหุยหุยหุย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่มันอยู่ สวายเหรอเอานึกว่าปลากา โอ้โหครับโดน นายยอดนายยอด โอ้ยครับทีแรกนึกว่าปลากาครับ มาครับ ไซส์ อุ้ยอุ้ย เบ็ดศูนย์จุดแปดเจ้าอยู่ไหมครับ โอ้ยครับก็ว่าอยู่ทำไมปลากาทำไมมันดูหนักจังยี่ซก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย คนละตัวนายยอด คนละตัว คนละตัว
ตัวใส่ตัวเดียวก็
อุ้ยขาด คนละตัวที่พูดพูดเลย มันไปเจอกัน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว สงสัยเปลี่ยนโอ้โหเอ็น สามสิบปอนด์ เอ้ยเอ็นสิบสองปอนด์ไปแล้ว ต้องเล่น พี อี แล้วครับ
เอ็ดเล่นแล้วห้องเอ็ดเล่นแล้ว
เฮ้ย เจอ มาเจอหมายใหม่ครับเจอเจอของแท้ครับ โอ้
มันบ่ได้เฮ็ดเล่นแล้วบัด เฮ็ดอีหลี
ย สั่นไม่หายครับโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปลี่ยนสายหน้ากัน
ลงสายไหม
หืม
ไปพันแล้ววะ พูด
หลุดปะมันยังดึกดึกยึกดึกอยู่ปะ อยู่ปะ
ดู
โอเคครับนาเขาก็โดนแล้ว นาเขาโดนนะครับก็ไม่รู้ว่า จะจะเป็น ปลาอะไร ก็เดี๋ยวลุ้นกันดูครับว่าจะออกจากป่าหรือเปล่า ยังดีดอยู่ปะ
นี่เหรอฟางแก
ไอตัวดีดน้ำเมื่อกี้ล่ะ
ยังตัวนี้ก็ยัง
ลุ้นกันดูครับ จะอยู่หรือเปล่าโอ้ยอ้อมอ้อมมาแล้วอ้อมมาแล้วกลางกลางป้านนะ อย่าเข็นอย่าเข็นอะไร
มันแลนแห้งโหดวะครับ
ยังอยู่
อยู่อยู่
เนี่ยแหละป้า มาครับ มาแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะ ออกจากป่าหรือเปล่า ตอนนี้อยู่ในป่า ออกไหมออกไหม กระฉูดทั้งกอหรือเปล่า อ่ะหลุดแล้ว <laughs> โอ้ยลบกันเสียว <laughs> โอเคครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นู่นครับกลางป่ากระฉูดแต่ก็ ไม่น่าจะพันนะมันน่าจะมุดข้างล่างเฉยๆกดกดลงข้างล่างนะยอดเออ
คิดว่าพันนะครับ เดี๋ยวมันบ่มาบ่บ่ติงเลยอ่ะคิดว่าพันหากว่ะ เฮ็ดจังได๋
บอแล้วมันมันยังปลายังอยู่วะนี่
ยวง
เยอะเยอะ
เอา เอา
หลุดหลุดยัง
เบิ่งดู
<laughs>
มันยังดึงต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 ึงอยู่นี่
ไหน โอ้ย
แน่นยิ่งจริง
เฮ้ยยังอยู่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 
ก็ปลามัน บ่ก็ปลามันอยู่
ยังอยู่เข้าไปแล้ว
อย่าปล่อยมันไปข้างหลัง
<laughs> มันมันไม่ได้ปล่อยมันเอ็น โอ้ยเบรกเบรกเฮ้ยเฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอา เฮ้ย เดี๋ยวนะยอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลุดแล้วนะยอด
เว้ยบ่ขี้ห่างปานนั้น
เอา ฮะน่ะ
ปลามันแล่นสวนออกมา มันสิหลุดไปได้จังได
อ๋อยังอยู่ยัง
เพีย เห็นบ่
ยังอยู่
ปลามันแล่นสวนมาเพีย
ยังอยู่ยังอยู่เดี๋ยวรอ
เพียน้ำยังเห็นเป็นบึ้นอยู่เพียน้ำเห็นบ่น่ะ
อ่านะยอดนะ
เว้ยบางหันก็น่าสิก็น่าสินี่มันไว้ปลามันแล่นออกมา
ยังอยู่ยังอยู่ ไม่มันเบรกเห็นนายยอดปิดเปิดเบรกแรงไปปิดอีก ดึงดึงสายดูว่ามันมัน โอเคครับเดี๋ยวหลุดออกเดี๋ยวให้ดูช็อตครับถ้ามันไม่หลุดก็ ค่อยว่ากันเมื่อกี้มันวิ่งอยู่
ปลาแล่นออกมาแล้วว่าหันคือมันไปคล้องคล้องไอ้นั่นมันแล่น
อืม ไม่รู้เลยเออประมาณหรือเปล่า เสียววิว
เขาว่าปลาแล่น แล่นไหนนี่ที่หำปลาแล่นไอ้กอหญ้าแล้วมันแล่นออกมา
จักแล้ว
เหี้ยมาบึ้นอยู่เหี้ยว่าหันน่ะ
มันเล่นเข้าไปไหมปะ
เออ ตอนตอนมันหลวมน่ะเพียน้ำถีบน้ำอยู่เพีย
อยู่ไหม ยังอยู่ปะเฮ้ยหลุดหลุดตอนเมื่อกี้
บ่หลุดดอกปลาบ่ยังบ่หลุด
ลองย่อนย่อนให้มัน เนี่ยมันหลุดแล้วมั้ง หลุดแล้วหลุดตอนวุดเมื่อกี้แหละ แต่ว่าเมื่อกี้มันก็ยังอยู่นะตอนที่
ปลาอยู่พี่อ่ะปลามันออกมาพี่แล้วปลาเนี่ยนะ
<laughs> เสียวหน้า
โอ้ยสายกับสายหน่อยอุบาทอุบายเลย
โอเคครับน่าจะหลุดแล้วหรือเปล่า โอเคลุ้นต่อ โอเคครับ หลังจากเมื่อกี้ไป ก็เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสายหน้าเป็นสาย พี อี แล้วกันครับ เปลี่ยนสายหน้าเป็นสาย พี อี ลองดูใหม่ โอ้เมื่อกี้เสียดายครับ ทีแรกก็นึกว่าเป็น เป็นอะไรนะปากกา โอ้พอดึงขึ้นเอ้าทำไมมันปากกาอะไรไม่ขึ้นสักที พอดูอีกทีเอ้ามันไม่ใช่แล้ว เฮ้ย ต่อครับ ก็เมื่อกี้ก็ได้ปลาตะกรับขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับปลาหมอแบนปลาตะกรับ ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ฮึบเราก็ลุ้น ลุ้นโทฟี่ต่อ หึ
มันอีหยังติดอีหยังอ่ะ
ยังอยู่ครับของน้าเขาก็โดนอีกแล้วครับ น้าเขาโดนอีกแล้ว
ติดจริงไหมหำมันขาดแล้วดิ
ขาดแล้วเหรอ
เออ
หลุดปลาหลุดแล้ว
ว่ามันหลุดไปแล้ว
ปลาหลุดแล้ว
เออ
โอ้ย
พูดออกไปพูดออกมา
โอ
เนี่ย้
ย ไปเลี้ยวไปเลี้ยว
นี่ละตัวมันติดอ่ะมันหลุดอ่ะบางหันอ่ะ
ครับผม ก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ <laughs> ก็มาช่วงบ่ายครับบ่ายโมงบ่ายสองเอ้ยบ่าย บ่ายสองโมงกว่าๆครับมานี่ ก็ขี่รถล้อมาเรื่อยครับหาหมายครับหาหมายมา หมายไม่ถูกใจก็เลยไม่มา ก็เลยขี่ล้อมาเรื่อยมาเจอตรงนี้ครับก็ ก็ไม่รู้ว่าถูกใจไม่ถูกใจก็เลยลองนั่งดูครับพอนั่งดูก็อย่างที่เห็นครับ ปลายี่สกทีแรกก็เข้าของน้าเขาก่อนครับตัวหนึ่งครับแล้วก็มุดไปนู่นครับ มุดไปติดที่นู่นแล้วก็ตัวที่สองก็ของน้าเขาอีกติด ขาดครับดึงกระชากทีเดียวขาดสายสายหลีดขาด ขนาดขนาดเป็นอะไรนะสปิวนะครับสายหลีดขาด แล้วก็ตัวที่สามเป็นของผมที่เห็นนะครับ ทีแรกก็นึกว่าเป็นปลา <laughs> ปลากา <laughs> ปลากาครับเขาเรียกปลากาเนาะ ทีแรกนึกว่าเป็นปลากา ก็พอดึงดึงเปิดกล้องให้เพื่อนดูเอ้าไม่ใช่นี่หว่า เป็นยี่สกก็สายแว้นครับพอ ช่วงที่ผมปล่อยเซฟครับมันก็ปกติครับแต่พอตอนที่ผมดึงมา แล้วผมลังไว้ครับมันกระชาก พุดขาดเลยครับ ก็ไซส์สวยอยู่ประมาณสองโลสามโลได้อยู่ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว ดูผลงานของวันนี้ครับ ผลงานของวันนี้ก็อย่างที่เห็นครับ ที่แรกก็ปลาปลาตะกับ ตัวหนึ่งครับ ก็ได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็เป็นสองตัวก็ไซส์ ไซส์ก็สวยนะครับปลาตะกับ นะครับปลาตะกับสองตัว สองตัวก็ พอได้อยู่ครับ ก็เก็บเก็บครับ เอาไปสะสมในตู้ สะสมไว้ทำกับข้าวครับ ก็วันนี้ก็ คงสมควรเก็บเวลานะครับเนื่องจากห้าโมงแล้วก็ประมาณเกือบห้าโมงแล้วสี่โมงห้าสิบก็เดินทางมาก็ แถวนี้เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ก็เคยมาแต่แต่หญ้านี่มันเต็มครับ แต่มาลงไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะผักกระฉูดเต็มลงไม่ได้ มารอบนี้เห็นมันโล่งๆก็เลยลองลงดู ก็โอเคครับผลงานก็ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ มีตัวปลาให้ดึง โอเคครับฝาก ติดตามมาเลยครับ คนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อาจจะมาซ้ำตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ มาดูครับผลงานว่า เมื่อกี้ก็โยนลำอ่อยทิ้งไว้ ก็เหยื่อที่เราใช้แหละเหลือ ก็โยนอ่อยทิ้งไว้ไม่รู้ว่า มา คราวหน้าจะได้ตัวหรือเปล่าก็ฝากติดตามนะครับ คนบ้าเย่อฟิชชิ่ง เจอกันหมายไหนก็ฝากติดตามนะครับ ฝาก subscribe แล้วก็ เออผมทำทั้งสองช่องทางนะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ